สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card ฉบับสั้นนะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าเขารู้สึกหรือว่าคิดยังไงกับคุณตอนนี้นะคะ มาลองดูไพ่กันเนาะแบบสั้นๆนะคะ กองที่ 1 จะเริ่มจากซ้ายมือเค้กเสมอคือกองนี้นะคะ กองที่ 1 2 3 4 เลือกได้เลยค่ะ เขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ เริ่มเลยกับเพื่อนที่เลือกกองที่ 1 หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ กองที่1เนาะตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ พิจิกนั่นเองนะคะ ถามว่าตอนนี้เขาคิดหรือว่ารู้สึก อะไรยังไงกับคุณนะคะ ตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาเงียบนะคะ หรือว่าเขาชิลหรือว่าเขามีการเขาเรียกอะไรนะ give silent treatment น่ะหมายถึงว่าถ้าคุณมีเรื่องผิดใจกันไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีๆเขาเงียบไป หรือคุณพูดอะไรเรารู้สึกว่าคุณพูดผิดหรือเปล่าทำไมเขาถึงไม่คุยกับคุณนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ ไพ่อะอยากบอกแค่ว่าตอนเนี้ย เรื่องของคุณกับเขาอะมันยังไม่จบหรอกนะ แต่ให้เวลาเขา อารมณ์เย็นลงหน่อย หรือให้เวลาเขาได้แบบ ได้ไปคิดเรื่องอื่นโดยที่ไม่โฟกัสเรื่องคุณสักหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนเวลาคนโมโหมากๆอะสมมติเขาเป็นผู้ชายเนาะโมโหมากๆ หรือมีเรื่องแบบไม่ถูกใจนั่นนี่นู่น คุยกับคุณแล้วไม่โอเคอะไรเงี้ย ก็ขอไปเล่นเกมสัก2 ชั่วโมงอะไรเงี้ย คุณก็ปล่อยเขาไป อย่าเพิ่งไปตามตื้อ อย่าเพิ่งไป ดึงให้เขากลับมาคุยกับคุณอะไรเงี้ย คือไพ่บอกว่าเรื่องเนี้ยมันยังไม่จบ นะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าตอนเนี้ยเขาจะไม่ได้แบบ นึกถึงคุณในทางที่ดีเท่าไหร่ ไม่ได้รู้สึกว่ารักจังเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คืออารมณ์มันเหมือนคนอารมณ์ขุ่นมัวค่ะ แต่เรื่องนี้ยังไม่จบแน่นอน ยังไม่ใช่คนที่ตัดขาดเลิกกัน หรือว่าบล็อกไปอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็จะมีภาคต่อนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกได้ คือเราถามนะว่าเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าตอนเนี้ย ไม่อยากคิดอะไร อยากอยู่คนเดียว แต่ ฉันไม่ได้อยากปล่อยเธอไปนะ เขาอะยังไม่ได้อยากปล่อยคุณไป แล้วก็ประมาณว่าเขายังไม่ได้ move on ไปไหน ไม่ได้มีใครด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ขอเขาอยู่คนเดียวก่อน ยังไม่อยากคิดเรื่องนี้ ไม่อยากคิดเรื่องคุณ ไม่อยากคิดเรื่องความรัก เรื่องสถานะหรือเรื่องอะไร ประมาณนี้ค่ะ คือขอเวลาเขาหน่อย ขออยู่คนเดียวหน่อย ขออยู่เงียบๆหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกได้ในวันนี้นะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ พฤษภกันมังกร กุม ธนูเหรอคะพฤษภกันมังกรกุมธนู เมถุน โอเค ประมาณนี้นะคะ ถามว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่มีชื่อเรียก ไม่ค่อยชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ในกรณีแรกนะคะ เขาเอาจริงๆนะ เขาสองจิตสองใจ เขายังตัดสินใจตอนนี้ไม่ได้ว่าเขาจะสละโสดแล้วคบกับคุณดีไหม หรือว่าจะอยู่แบบนี้ต่อไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ถ้าในกรณีที่2เขาคุยกับคุณแล้วเขาคุยกับ อีกคนนึงด้วยอะไรเงี้ย คือมีใครอีกคนนึงด้วยที่เขาก็กำลังคุยอยู่อะไรเงี้ย เขายังตัดสินใจ เลือกไม่ได้ ด้วยเหตุผลที่ว่า คุยกับคุณก็ดีมี passion ดี แต่กับอีกคนนึงอ่ะก็ดูฉลาดดีทำให้แบบ เขาได้รู้อะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เหมือนอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ที่ตัวเขาอ่ะยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรชัดเจน คุยกับคุณบ้างไม่คุยบ้าง ตอบบ้างไม่ตอบบ้างอะไรเงี้ย ไม่ใช่เพราะว่าเขามีคนใหม่อะไรหรอก แต่เพราะว่าตัวเขาอ่ะ มีเรื่องที่ต้องทำต้องเคลียร์นะคะ อาจจะมีงานมีการบ้าน มีโปรเจกต์ที่ต้องคิดอะไรเงี้ยค่ะ มีเรื่องการเงินที่ต้องวางแผน เรื่องหนี้สินที่ต้องคิดว่าจะเคลียร์ยังไงอะไรเงี้ย มีเรื่องส่วนตัวที่ต้องคิดแค่นั้นเองนะคะ ก็เลยเหมือนกับ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ตอบนิดนึง ไม่ตอบนิดนึงนะคะ เค้กมองเป็น3กรณีเลยนะคะ ก็ลองดูว่าตรงกับคุณไหมมากน้อยแค่ไหนเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้เนาะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเค้กมองว่าน่าจะเป็น มังกรหรือว่ากัน จริงๆใช่มังกรหรือว่ากัน มีพฤษภด้วยก็ได้เพราะมันมีอันนี้ ถามว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขา พยายามอย่างหนักมาก ในการ สร้างหน้ากากใส่หน้ากาก หักห้ามใจตัวเองไม่ให้ พุ่งกระโจนเข้าหาคุณ เค้กจะบอกว่าเขาชอบคุณมาก มากๆนะคะ คิดถึงมาก อยากเจอมาก อยากเห็นหน้า อยากทำทุกอย่างให้มัน เร็วที่สุด ไม่ว่าตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันจะมีสถานะอะไรยังไงอยู่ไกลกันหรือใกล้กัน เขาอยากบอกคนทั้งโลกอะว่าคุณคือเนื้อคู่เขา คุณคือคนของเขานะ ถ้าสมมุติว่าคุณห่างกันเพราะงานเพราะระยะทางอะไรก็ตามเขาแบบ ฉันอยากเจอเธอ ฉันอยากเจอเธอ คิดถึง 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 อย่างเงี้ยค่ะ คนคนนี้มีใจให้คุณ100 ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าเขาจะพูดหรือไม่พูดแสดงออกหรือไม่แสดงออกก็ตาม ถ้าคุณรู้สึกว่าจริงเหรอวะทำไมแบบดูแล้วดูไม่ออกเลยว่าเขารักเรานู่นนี่นั่น รอเลยค่ะมันจะมีจังหวะหนึ่งแหละ ที่เขาเก็บไว้ไม่ไหวแล้วเขาจะพูดมันออกมาลองสังเกตช่วงประมาณแบบเมษาพฤษภาสิงหากันยาอะไรเงี้ยลองดูได้นะคะ เขาหลงคุณมากแล้วคุณเป็นคนที่ตรงสเปคตรงใจมากเหมือนคนที่เหมือนเป็นนางในฝันนายในฝันเป็นคนที่ เขาตามหามาทั้งชีวิตแล้วไม่คิดว่าจะเจอ แบบนั้นเลยใช่ The Strength เลยนะต่างกันนะเป็นคนที่แบบต่างกันมากเราไม่คิดว่าจะได้เจอประมาณนี้นะคะ โอเคคนที่เลือกกองสุดท้ายนะคะหรือการ์ดใบนี้เนาะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มีนกรกฎนะคะตรงนี้เป็นเมถุนตุล เมษสิงห์ พฤษภ โอเค ถามว่าเขารู้สึกไงกับคุณเคต้องบอกตรงๆนะคะว่าคนที่เลือกกองนี้เนี่ยเป็นรักสามเศร้าหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบที่ มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนในความลับซึ่งเค้กมองว่าเป็นคุณนะคะโดยส่วนใหญ่เนาะที่เลือกกองนี้ถ้าไม่ใช่คุณก็คุณอาจจะสงสัยว่าแฟนคุณมี แฟนหรือว่าคนคุยของคุณอะไรเงี้ยหรือว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเค้กอ่านให้ในกรณีที่คุณเป็นตัวจริงก่อนละกัน ถ้าคุณเป็นตัวจริงนะคะ แฟนคุณหรือคนคุยของคุณหรืออะไรเงี้ยใช่เขามีคนอื่นจริงๆเขามีอีกคนนึงจริงๆแต่ ถ้าจำเป็นต้องเลือก เขาจะเลือกคุณนะ เขาจะเลือกคนที่เป็นคนที่มาก่อนคนที่คบกันถูกต้องมีการเปิดเผยว่าคนนี้แฟนเราอะไรประมาณนี้ค่ะ คนที่จะเจ็บปวดในที่นี้คือคนที่มาทีหลัง ในอีกกรณีหนึ่งอย่างที่เค้กบอกถ้าคุณเป็นคนที่รอเขาเลิกกันเป็นคนที่ ขอโทษนะคะขอพูดแบบว่าในเชิงแบบคุณเป็นคนในความลับหรือว่าคุณเป็นกิ๊กหรือว่าแบบ แอบคุยกันแอบคบกันเขามีภรรยาแต่งงานแล้วหรือมีลูกแล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าเขามีใจให้คุณไหมมีค่ะชอบมากด้วยนะคะโดยเฉพาะถ้าใครมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วเขาชอบมากในส่วนนั้นนะคะแต่ว่าถามว่า เขาเลือกคุณได้ไหมเขาจะเลิกกับอีกคนนึงเพื่อมาเลือกคุณได้ไหมไม่ได้นะคะดังนั้นน่ะ เขารู้นะว่าสถานการณ์เนี้ยไม่ว่าจะช้าจะเร็วมันจะจบใช่ไหมแล้วคนที่ต้องเจ็บก็คือคุณ เขารู้นะคะแต่ว่า คือถ้าถามว่าแล้วยังไงล่ะจะให้เขาปล่อยคุณไปตอนนี้เลยเหรอคือเขาปล่อยไม่ได้ นะคะแต่จะให้เขาไปเลิกกับคนของเขาเขาไม่เลิกแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าตัวคุณเป็นคนที่เป็นตัวหลักนะคะเดี๋ยวเป็นตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย เขามีคนอื่นก็จริงแหละแต่ว่า ถ้าถูกบังคับให้ต้องเลือกจริงเขาจะเลือกคุณนะคะหมายถึงว่าเลือกคนที่เป็นตัวหลักเป็นแฟนเป็นภรรยาเป็นคนที่เป็น คนที่เปิดเผยถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะ คนเดียวที่จะต้องเจ็บคือคนที่มาทีหลัง นะคะ อันนี้คือตามไพ่นะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ขอบคุณมากๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย